ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะวันนี้เราจะเข้าไปในเกมที่เราจะต้องเป็น sniper หรือไม่ก็ต้องเป็นโจรใช่แล้วอ่ะถ้าเราเป็นโจรเราจะต้องหนีไปที่รถของเราแล้วก็ขับโกยหายไปให้เร็วที่สุดแต่ถ้าเราเป็น sniper เราจะต้องกำจัดโจรให้ได้ก่อนที่โจรจะขึ้นรถและหนีไปเฮ้ย husky อย่างเราเนี่ยเชี่ยวชาญอยู่แล้วกับการจิกนู่นจิกนี่แล้วก็โกยเพ่นแนบเนี่ยหมาจะต้องหนีได้แน่นอนไม่มีทางโดนยิงแน่นอนทุกคนเชื่อไหมไปดูกันเลยเฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยเราก็จักฮัสเก้นี่เกมอะไรกันเนี่ย
เกมเนี้ยเราจะต้องยิงโจรกันเว้ยหรอ
อ้าวเหรอ
จะมีหนึ่งในพวกเราที่เป็น sniper มือฉมังจะต้องกำจัดโจรปล้นแบงค์ให้ได้
อ้าวแล้วคนที่ไม่ได้เป็น sniper ล่ะ
ก็ต้องแอบหนีขึ้นรถเพราะเราเป็นโจรปล้นแบงค์ยังไงล่ะ
อ๋อมันคล้ายๆเกมวิ่งไล่จับแต่แบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายฝ่ายที่เป็น sniper กับฝ่ายที่เป็นโจรหนีขึ้นรถถูกไหม
อุ๊ยเลือก map ได้ไปหรอ
อุ้ยโรเกียนี่อะไรเหมือนอีเกียไหมอ่ะ
น่าสนใจหมาอยากลองทุกคนไป map แรกกันเถอะหมามีโอกาสเป็นสามสิบสองว้าว
<laughs> มาถึงก็จัดก่อนเลยแล้วอ้าวอ้าว
เฮ้ยเพื่อนหนีเราหนีเราเพื่อนเพื่อน หมอบ
มีคนเข้ามาเพิ่มจะจะโอ้โหจะจัดการกับใครก่อนดีครับคุณผู้ชมตอนนี้มันเยอะแยะเหมือนมดเต็มไปหมดเลย
เพื่อนเราต้องคอยหลบตามซอกหลืบไม่งั้นเราจะโดน sniper เว้ยล็อกจัดการจุก จอสารอุกเข้ามาข้างหลังเราเข้า
โอโนโอโนแย่แล้วครับคุณผู้ชมผมแย่แล้วครับ
เพื่อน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 เบ
<laughs> โทษทาง husky พี่ขอโทษ
คนแรกที่พี่ร็อคกำจัดนั่นก็คือ
husky
husky พี่ร็อคมันแกล้งเพื่อนได้ด้วยในปลามะเขือเทศใส่เพื่อน
เออดีมากดีมาก <laughs> เรียบร้อยเราไปก่อนเอาเหลือคนเดียว
ลูกพี่เขาจะขึ้นรถได้แล้วนะไม่งั้นลูกพี่จะแพ้แล้วเนาะ
นี่ไงใครจะให้ขึ้นล่ะไม่ให้ขึ้นหรอกเอายังไม่หมดอ่ะ
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วหมดแล้วเรียบร้อยพี่ร็อคเก็บหมดนะครับประมาณนี้ครับถือว่าเป็น tutorial ละกันตาแรก
อุ้ยหมาอยากไปรถไฟฟ้าใต้ดิน
จัดไปแต่
หมามีโอกาสเป็นแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นึกดูแล้วกัน
แต่คนเป็น sniper นี่กดดันมากเลยครับผมบอก
แล้ว หกเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านั่นก็เกิดขึ้นจริงๆ
อะไรกันวะเนี่ยดีใจด้วยหมาโง่คนเพียบ
คาซินหล่อเท่มาดูกันว่าหมาจะเก็บได้สักคนนะเปล่าว้าวมันเล่นยังไงโอ้มันซูมมันซูมซูมซูม
โอ้โหเพลงกามา
ซูมซูม
ไอ item หมัด
ซูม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 
item หมัดเอาไว้ทำอะไรวะฮัสกี้ที่อยากรู้อ่ะ
มันแกล้งเพื่อนได้เว้ย
จริงเหรอ <laughs> เพื่อน
นี่มายิงโดนเพื่อนไปแล้วหนึ่ง
เพื่อน เพื่อนกระเด็นไปนู่นเลยเพื่อนผมขอโทษนี่ครับเราต้องหลอกล่อโดยการปาระเบิดควันปาระเบิดควันออกไปเออจังหวะนี้แหละฉกฉวยโอกาสวิ่งหนีมันออกมา
งานเข้าแล้วเพื่อนจะถือกันหมดแล้วเบ้หรอ
เฮ้ยแกก็เก็บไปได้สองคนแล้วป่ะ
มันไม่รู้เลยเลยไปหรอกนี่
มาโง่ซ้ายมืออุ้ยเรียบร้อยโดนไปแล้ว
อุ้ยมีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคน
อุ้ยมีคน <laughs> บอกเลยว่าฮัสกี้มันไม่ถนัดหมาโง่นั่นนั่นพี่เองเฮ้ยจุ๊บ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 นี่ติ๊กโตนแน่
กระสุนหมด
<laughs> เลี้ยววิกิเทนค่ายนี้เปิดพื้นที่นี่สร้างเกาะกำบังขึ้นมาจึ๊ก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  เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโดนเฉียวโอ้ยเฉียวเฉียว อันนั้นนะไม่โดนอันนี้ยิงไม่ได้
นี่เลย
ทะลุช่องได้เลยเหรอ
หมากำจัดได้สองคนทวนอุบาทอุเบ้มากอุ้ยลูกก็ไม่หมามีตังค์ต้องหกพันแล้วมันลองซื้อปืนกันดีกว่า
จัดไปดิ
วันนี้หกพันเก้าหล่อเท่เก็บตังค์อีกหน่อยดีกว่าถ้าเป็นอีกมาร้องไห้แล้วเนอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยจับคู่อีกแล้วไม่
โอ้โนทีมเวิร์ก
หมาคู่กับเบคอนคนเดียว
ฉันคู่กับหัวหมี ดื่มกระทิงแดง
เบคอนอย่าพึ่งเบคอนอย่าพึ่งหมอบ
ดื่มกระทิงแดงหน่อยอืมซื้อเข้าไป
ลูกกูพี่เบคอนเป็นผักแล้วเนี่ยหมาลากเบคอนชิวๆเลย <laughs> นี่แหละวิธีการเล่นที่ดีที่สุดปล่อยให้เพื่อนแตกไปแล้วเราก็ลากเพื่อนเอา
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอุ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 ๊ยฉันโดนฉันโดนเฉียวเฉียวไปนิดนึงเกือบเลี้ยวกลับหลุม
หลบก่อนนี่หลบแบบ husky หล่อเทเพื่อนหลบมาดิเพื่อนแพลมออกไปข้างนอกเขาเห็นรู้ป่ะ
อีกแค่นิดเดียวอีกแค่สามร้อยเมตร husky เราเรากำลังจะ
husky มันจะถึงรถเพื่อนหลบหลบก่อนเออจะเกือบ เกือบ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 
เกือบหลับ เกือบหลับแต่กลับมาได้
เย้ husky หนีแล้ววู้ฮู
บอกว่าเป็นกำลังจะเจ
้
เอสแคบว้าว
วู้ฮู้ในที่สุดหมาก็ไม่ใช่คนที่กากที่สุดในเซิร์ฟนี้หมาดีใจมากเลยโล่งอกเว้ย
คนที่เป็น sniper เนี่ยกดดันกว่าเยอะนะครับ
อุ้ยปืนอันใหม่อุ้ยแต่มันค่อนข้างมัน damage แรงเอามันหล่อเว้ย
เอา เอาด้วยนะ
อุ้ยพี่ชายหัวหมีเพื่อนพี่ล็อกก็กลายเป็น sniper แล้วรอบเนี้ยขอเล่นแบบเดี่ยวๆได้มั้ยไม่เอาแบบแพ้แล้ว
นี่ไงนี่ไงเออเขานี่แหละ
ตัวใครตัวเผือกทุกคนเราวิ่งมั่ววิ่งซั่วไม่ได้นะคะเดี๋ยว stamina หมดเฮ้ย เฮ้ย อ๊อดเบะ
<laughs>
หลับแล้ว
ไอ้หมาโง่ยังพูดไม่ทันขาดคำเลย
พี่ล็อกบอกมีมีปุ่มอะไรอยากลอง
อะไรอ่ะ
ทุกคนเราตีหัวเพื่อนได้ด้วย
ไปแกล้งคนอื่นไหมล่ะ เพราะ
มารักพี่ล็อกไงมาเลยต้องเล่นกับพี่ล็อกเยอะๆ
ปล่อยปล่อยฉันลดแล่นซะหน่อยได้ไหมได้ไหมล่ะ
ไหนดูเพื่อนคนอื่นเอ้าเหลือพี่ล็อกคนเดียว
โอ๊ย
คนพี่ล็อกก็ตัวแย่เหมือนกันละเดโด
อย่าบอกนะว่าคนที่ลงไปกองอ่ะมีแค่
มีแค่เราสองคนนั่นแหละ
เรียบร้อย <laughs> อ๋อโคตรกากเลย
มาสุ่มด้วยน้ำมันนะน้ำมันเอาไปทำอะไร
จะไปรู้เหรอ
เพื่อนมายังลงไปด่านเนี้ย
ด้านไหนด้านไหนฉันช่วยกด
ไม่ทันแล้วเว้ย
ก็ไม่ไม่บอกก่อน
พี่ชายหน้าแมวเป็น sniper อุ๊ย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 เขาวางกับปีดักตรงนั้นทุกคนเห็นหรือเปล่า
น้อยแน่ Happy Birthday Husky
อุ๊ย husky รอดจากการโดนยิงเพราะพี่ล็อกเลยขอบคุณมาก
อ้าวกลายเป็นดีหรอกเหรอเนี่ยมาก็ดูนี่มาก็ดูนี่
ลูกพี่กลายเป็นกองลัง โอ๊ย
ยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ที่แปลว่านอนดมต้นไม้แล้วเบ้ทุกคนทำไมเหลือเพื่อนรอดเต็มเลย husky แตกไวๆอุ้ยเพื่อนกลายเป็นหัวโตเพื่อนพี่เราเพื่อนคนนี้กำลังจะโดนกำจัดโธเขาก็โดนกำจัดหน้ารถเลยอ่ะ sniper รู้ด้วยว่าพี่เราอยู่ตรงนี้
มีการวาง trap ไว้อีก ร้ายกาจนะเนี่ยน่ายิงไม่โดนเด้อันนั้นน้อยวางถงวาง trap ไม่ได้กินพี่หรอกน้องเกมพวกนี้พี่เก่งมากบอกเลยมาแล้วครับวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม มา
เกมพวกนี้พี่เก่งมาก
<laughs>
อุ้ยรอดคนเดียวอ่ะ
อุ้ย ไอไอหน้าแมวนี่มันโหดนะเนี่ย
มาได้อะไรอ่ะนี่คืออะไรดีเคคืออะไรอ่ะพี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
Shadow Step หล่อเท่
เลท่อ
มาไม่เอาอันนี้แล้วมาได้ mirror ด้วยอ่ะ mirror ไปทำอะไรอ่ะ
อุ้ยหนังกระติกหนังกระติกหล่อเท่
นากติกก็ไปทำอะไร
หนังกระติกเอาไว้ยิงนกมั้งแหมยิงหมาเฮ้ยด่าอะไรด่าอะไร husky ด่าอะไรด่าอะไรอารีนา
ลองด่านแรกไหม arena ก็ได้ arena ก็ได้
มีอารีนาแล้วมีอารีหลังไหม
เฮ้อ มาดูซิว่าใครจะได้เป็น sniper หมาไม่อยากเป็นแล้วหมากากไม่ ไม่ หมาไม่อยากเป็น sniper เลยหมากากหมาเล่นที่ไรหมารู้สึกโดนบูบี้อะทุกคน
Oh no life link หมายความว่าพลังชีวิตเราจะถูกผูกไว้กับเพื่อนครับเพื่อนคนไหนที่ผูกไว้กับเราถ้าเพื่อนตัวเย่เราก็ตัวเย่ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ husky จริงจังเกมมิ่งครับคุณผู้ชมถึงขนาด
มีคนเหยียบโดนกับดัก
เฮ้ย
husky หัวแหลัมออกมาเนี่ยนะ
เฮ้ยห วโต <laughs> หัวโต
เฟลนี่อันนั้นนะเห็นในเอ็กซเรย์อยู่ตรงนี้กันสองคนนะ นี่แตกไปอีกหนึ่งคู่เขาอยู่ไหนกันนะทุกคนหมาตาลายหมดอ๋อจะจะเอ๋
ขวาสุดมีหนึ่งคนซ้ายสุดมีหนึ่งคน
มีใครมาใกล้ๆรถหรือยังยังไม่มีเลยอ่ะ
มีแล้วมีแล้วตรงน้ำเงินตรงน้ำเงินตรงโซนน้ำเงินซ้ายมือ นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยมาเอ็กซเรย์อ๋อจะเอ๋เห็นแล้ว เหลือคนเดียวออกมาสิจอ
กำลังจะออกมาแล้วกำลังจะออกแล้วออกออกมาขวาออกมาขวาขวาขวามือขวามือ
รีบมายิงระเบิดพิษใส่เลย
อีกคนเดียว husky แกทำได้แกทำได้แกทำได้ท่องไว้แกทำได้แกทำได้แกทำได้
เจ
สุดยอดไปเลยแกก็มีดีเหมือนกันดีว่าเก็บเรียบไปเนี่ยอย่าบอกนะเก็บเรียบว้าวเก็บผ้ารวดสุดยอด
วู้ฮู้ มามีความลับบอกเว้ยเหรอ
ทำไมอ่ะ
มาใช้ไอเทมหมดเป๋าเลย
อุ้ยโอ้โหปืนหล่อเท่ด้วย
อย่าหาว่าผมนิ่มนะจ๊ะเพราะผมนิ่มแค่สมองเท่านั้น
ผมไม่ได้นิ่มผมแค่จิ้มน้ำจิ้มเยอะอะไรอ่ะ
มันจะเค็มโมนะเว้ย
ฉันมีลางสังเห่าหอนบว่าตอนนี้ฉันจะได้เป็น sniper
มาดูซิว่าใครจะได้เป็น พี่ชายหัวกระต่ายเมื่อกี้หมาโชคดีด้วยแหละเว้ยหรอกมันเป็นโหมดชีวิตเชื่อมกันไงกำจัดหนึ่งไปถึงสอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย จะไป
จะรีบไปไหนนี่ดิจิตอล
พี่ล็อกมาว่าต่อไปอะพี่ล็อกนี่เลย
ดิจิตอล ดูแค่โดดหยองๆนี้เขายังยิงไม่โดนดิจิตอล
ดิจิตอล ดิจิตอล
ดิจิตอลล็อกหลบแบบดิจิตอล
ดิจิตอล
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 เฮ้ยแกต้องเชื่อใน step ของลูกพี่ดิดิจิตอลดิจิตอล โอ๊ยโอ๊ยพลังหมดโอ๊ย
stamina หมด อุ้ยเขาไม่ยิงพี่ล็อกด้วยอะ
ดิจิตอลนั่นแหละฮะทุกคนฮะ <laughs> เกมที่เราจะได้เป็นทั้ง sniper แล้วก็คนหลบหนีไปขึ้นรถขนเงิน
มาเล่นกันได้นะคะ ภาพมันน่ารักมากเลย เดี๋ยวหมาทิ้งลิงก์ไว้ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิม ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เรียกเขาว่า husky เก็บห้ารวด
เก็บพี่ล็อกด้วย